นี่คุณยังไม่รู้ตัวสินะ ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะ โอ้โห จ้าซะเหลือเกิน ถึงก็งงเลย
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่ เสียงอะไร นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย สว่าง มันกินเข้าไปในดวงตา เอิงอะสิ ปังไม่หยุด
แกทาอะไรอ่ะ
นั่นไง
เฮ้ยแก
ปังหยุดไม่อยู่ โอ้โห โอ้โห สวยสุดๆอันแน่ สวย ปังไม่หยุด โอ้พอเถอะ
แกฉันทาอันนี้ไปอ่ะ
อืม
ของเขาดีจริง ต้องลอง ก็อย่างนี้แหละครับ ผิวสวยปังหยุดไม่อยู่ ด้วย Carebeau อัลฟ่า ไวท์ Carebeau Intensive Brightening Essence Serum ดูแลคุณด้วย alpha arbutin ที่สกัดจากผลแบร์เบอรี่ อนุพันธ์ชั้นหนึ่ง ที่ช่วยในการลดความหมองคล้ำ จุดด่างดำกระฝ้า บนใบหน้า ให้ยาลูรอนบริสุทธิ์ที่จะเพิ่มความกระชับของผิวบนใบหน้า ป้องกันการหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อ พร้อมบำรุงผิวไปในตัว พร้อมด้วยวิตามิน บี สาม และวิตามิน ซี ที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน เจือจางจุดด่างดำ และปรับสมดุลสร้างน้ำมันในผิว ให้ผิวสุขภาพดี ยังเป็นธรรมชาติ สวย ปังไม่หยุด หยุดสวยไม่ได้จริงๆ Carebeau Intensive Brightening Essence Serum Carebeau อัลฟ่า ไวท์